สาม สี่ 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 เอ็นบีบุ้ม สาม สี่ สาม สี่
ยังคงปฏิบัติ เข้าได้ครับเข้าได้ เข้าเลยครับเข้าเลยได้ครับ เข้าได้เข้าได้ คุณแม่เข้าเลยก็ได้นะ มันมีพร้อม สามสี่มันมีเซตตาลึงตึงโป๊ะ มันมีมันมีมันมีพูดมาพาทำกับข้าวอยู่ในครัวมันมีไม่รู้ตัวถูกมันเชื่อลากเอาไปเอาไม้แย่รูดูถูกอะไรไทยแต่แต่มันมันมันมาคนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยออกที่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 มามีมามีมามีพูดมาพาทำกับข้าวอยู่ในครัวมามีไม่รู้ตัวถูกมันเชื่อลากเอาไปเอาไม้แย่รูดูถูกอะไรไทยแต่แต่มันมันมันมาคนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยออกที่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  ขอบคุณครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่นามีด้วยนะครับสามสี่จบเลย
เขาได้ลูกสองเลยวันนี้นะลูก นี่ได้เห็นสภาทนายความจังหวัดนครพนมไหม อยู่บางสนามเล็กเล่นนะอ้อนไม่อ้อนมากมาก
นี่มันเหมือนมาได้มันมา รับชีวิต
<laughs> มานี่นะมองไป
ประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังบัณฑิตกับมหาบัณฑิตทุกท่านนะครับ ดูแลความเรียบร้อยในเรื่องของอาหารนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำกิจธุระส่วนตัวนะครับ การเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เหลือเวลาอีกแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ที่เราจะทำการเรียกรวมเข้าแถวบัณฑิตนะครับ แล้วจะให้อาจารย์ผู้คุมแถวตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับถ้าวันนี้นะครับอยู่ภายในเต็นท์แล้วไม่สามารถเห็นสีผมได้ เราจะให้แต่ละแถวออกมานะครับ ตรงกลางแดดกลางแจ้งนะครับ เพื่อที่จะให้ทางด้านของบัณฑิตนะครับ ได้เห็นสีผมนะครับ อาจารย์ผู้คุมแถวก็จะได้เห็นสีผมนะครับ ของบัณฑิตกับมหาบัณฑิตแต่ละท่าน